เข้ามาใหม่แล้วครับ City gm6 นะฮะ หนึ่งจุดห้า รุ่น V นะครับ คันนี้ผ่อนเพียงแค่ หกพันสี่ร้อย เท่านั้น พี่ๆที่มีรายได้ หนึ่งหมื่นสามพัน ขึ้นไป ออกรถคนเดียวจบเลย ไม่ต้องมีเครดิต ไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ รถเพิ่งเข้ามานะฮะ ใครอยากมาดูก่อนนะฮะ ก่อนปรับสภาพว่าเป็นยังไงบ้างเข้ามาวันแรกนะฮะ ต้องมาดูในคลิปนี้เลยนะฮะ เรียกได้ว่าผ่อน หกพันสี่ร้อย ค่อนข้างที่จะน่าใช้นะครับ ฟังก์ชันออปชันให้มาก็เพียงพอต่อการใช้งานนะฮะ แล้วก็ภายในเนี่ยได้มาเป็นเบาะหนังด้วยสวยเดิมเอี่ยมๆแบบนี้นะครับ เดิมทั้งหมดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัวบอดี้นะครับโครงสร้างแล้วก็ภายในทุกอย่างเดิมหมดเลยพวงมาลัยก็สวยงามไม่มีลอกล่อนนะครับ ด้านใน ประมาณนี้นะฮะผ่อน หกพันสี่ร้อย ผมฝากให้พี่ไว้ด้วย ใครมองหา Eco Car ไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะฮะ แล้วก็เป็นสาวก Honda เนี่ยพลาดไม่ได้เลยกับ City gm6 ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ รายละเอียดตัวรถเป็นยังไงบ้างตามเข้าไปรับชมในคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ Honda นะครับ วันนี้อยู่กับ Eco Car สักหนึ่งคันแล้วกันนะฮะ กับ Honda City นะครับ gm6 นั่นเองนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า เป็นตัว หนึ่งจุดห้า รุ่น V นะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะครับ กับราคาค่าตัวเนี่ย สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน คันนี้ผ่อนเพียงแค่ หกพันสี่ร้อย เท่านั้นเองนะ ตลอดสัญญา พี่ที่มีรายได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสามพัน ขึ้นไปนะครับ รับเงินผ่านบัญชีนะ ทำงานมาเกิน หนึ่ง ปีเนี่ย ไม่ต้องมีเครดิต ไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ รับรถกลับบ้านได้เลยนะฮะ ติดต่อมาหาผมเบอร์ด้านล่างนะครับ พนักงานบริษัทข้าราชการและวิสาหกิจที่รายได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสามพัน คนเดียวจบแน่นอน เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก สาม หก สอง ห้า นะครับ โทรมาหาเต้ได้เลย หรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ คันนี้เป็น City gm6 หนึ่งจุดห้า รุ่น V เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่ได้ปรับสภาพ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตพาพี่ๆดูบอดี้รอบคันก่อนละกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาลง detail ดูรายละเอียดกันนะฮะสำหรับรถคันนี้ว่าเป็นยังไงมีอะไรมาให้บ้างนะครับ เบื้องต้นเข้ามาวันแรกนะฮะ รถเนี่ยสวยเลย นะฮะ บอดี้เดิม สีเดิม นะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยคงสภาพเดิมเลยเป็นเบาะหนังไม่ได้ปีแตกขาดนะครับ ผิวพรรณสวยเดิมแบบนี้ อ่าผมพาดูรอบคันก่อน งานสีไม่มีต้องเก็บเลยนะคันนี้เข้ามาเนียนๆเดิมๆนะครับกุญแจ keyless ให้มาครบแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวกลับมาที่ด้านหน้านิดนึงขอสรุปราคาอีกรอบหนึ่งนะฮะคันนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน rate ผ่อนอยู่ที่ หกพันสี่ร้อย ตลอดอายุสัญญานะครับ เดี๋ยวผมพาพี่ๆดูด้านหน้าก่อนละกันสำหรับคันนี้นะครับ ด้านหน้าเป็นยังไงอะไรบ้างนะครับ ไฟหน้านะครับได้มาเป็นแบบ Multi Reflector นะฮะสำหรับตัว gm6 คันนี้เป็นตัว Minor Change ไฟ Daytime Running Light มีมาให้แล้วนะครับ ที่โครมด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็กระจังด้านหน้านะครับ มาเป็นแบบโครเมียมอันใหญ่ๆ นะฮะไฟตัดหมอกยังไม่ได้มีมาให้นะสำหรับตัว หนึ่งจุดห้า รุ่น V นะครับ ป้ายทะเบียนก็ สี่สี่ศูนย์เจ็ด ใครสนใจติดต่อโทรเข้ามาเบอร์ด้านล่างนะครับ แล้วก็แจ้งป้ายทะเบียนกับผมได้เลยนะฮะในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะฮะแต่ว่ายังไม่ได้มีไฟเลี้ยวมาให้นะในตัวตรงนี้ยังไม่มีไฟเลี้ยวจะอยู่ที่แก้มด้านข้างนะครับ ตรงนี้ อ่ะสันเหลี่ยมคมนะครับ ตัวรถรอบคันเนี่ยไม่ได้มีรอยบุบรอยลักยิ้มรอยเฉี่ยวรอยชนอะไรไม่มีนะครับ ในส่วนของล้อก็จะเป็น two-tone นะพี่นะแบบนี้มาเป็นแบบปัดหน้าเงาแล้วก็แม็กมาเป็นขอบ สิบห้า นะครับส่วนซีรีส์ยาง หนึ่งเจ็ดห้าทับหกห้า นะครับ อาร์ สิบห้า ทั้ง สี่ ล้อเลยสเปคเดียวกันทั้งหมดนะครับ ยางเนี่ยรัดมาเป็นมิชลินด้วยแล้วก็เป็นปี สองพันยี่สิบสาม สภาพพร้อมใช้นะครับโครงสร้างด้านใน ความเดิมให้พี่ๆดูก่อนแบบนี้นะครับ นี่ ผ่อน หกพันสี่ร้อย นะครับกับ Honda City gm6 ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะสำหรับ Eco Car ที่ค่อนข้างน่าใช้นะครับ รูปทรงสวยงามนะครับดีไซน์ทันสมัยน่าใช้ ภาษีพรบต่างๆผมต่อให้ตรงนี้พี่ๆไม่ต้องห่วงนะครับมือเปิดประตูก็จะมีปุ่ม Smart Entry มาให้สองข้างด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้ทั้งฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งคนขับเลยนะครับอ่ะ ปึ๊บเดี๋ยวมาดูด้านในกันสักนิดหนึ่ง แผงประตูนะครับสวยเดิมตรงนี้แค่ยังไม่ได้สปานะครับตรงนี้จะเป็นวัสดุบุนุ่มมานะครับสำหรับตัว ด้านบนตรงนี้แต่ด้านล่างจะเป็นวัสดุแบบ hard นะครับ ตรงนี้จะเป็น hard มาดูโครงสร้างสักนิดนึงดีกว่านะครับฝั่งเสา A ตรงนี้หัวน็อตต่างๆรอยแต้มรอย mark จากโรงงานเนี่ยอยู่ครบเลยนะครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงประวัติศูนย์นะพี่นะนะครับแล้วก็ในเรื่องของโครงสร้างเดี๋ยวผมพาดูไปเรื่อยๆนะครับเครื่องยนต์นะฮะเป็น แอล สิบห้า นะครับเครื่องยนต์ตัวเดียวกับ Honda Jazz เลยนะครับเพจเขียวเพจเดิมนะครับแล้วก็หัวน็อตประตูด้านหลังตรงนี้ไม่มีรอยขันไขตัวกรอนประตูเดิมนะครับอ่าหัวน็อตด้านในตรงนี้สวยๆแล้วก็ในเรื่องโครงสร้างไม่ต้องห่วงนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีอยู่แล้วนะฮะตรงนี้ผม warranty ให้ระบุในหน้าสัญญาชัดเจนนะครับแล้วก็ผมแกะตัวถังให้ดูแบบนี้จะได้สบายใจกันนะครับผมฝากไว้ด้วยพี่ๆใครที่เป็นสาวก Honda แล้วก็ไม่ได้อยากผ่อนแรงมากนะครับคันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งคันที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเพราะว่าฟรีดาวเนี่ยผ่อนอยู่ที่ หกพันสี่ร้อย นะครับรายได้ หนึ่งหมื่นสามพัน ก็คือออกคนเดียวจบแล้วนะครับไม่ว่าพี่ๆจะทำงานอะไรก็แล้วแต่นะผมขออย่างเดียวว่าอาชีพเนี่ยตรวจสอบได้แล้วก็พี่ๆที่ไม่ติดแบ็คลิสต์บูโรเนี่ยสามารถออกรถได้หมดนะครับติดต่อมาหาผมที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับแผงประตูด้านหลังเหมือนกันนะตรงนี้จะเป็นวัสดุบุนุ่มมาแต่ส่วนที่พักแขนตรงนี้จะเป็นแบบ hard นะครับแล้วก็ ซอกฝั่งเสา B นะครับซอกฝั่งเสา B สวยเดิมเลยคันนี้นะครับ ประวัติศูนย์ด้วยนะฮะผมฝากเอาไว้ด้วยนะสำหรับ Honda City นะครับ หนึ่งจุดห้า รุ่น V กรอนประตูเดิมสวยๆภายในเบาะหนังนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านในบอกเลยว่าเดิมทุกจุดไม่มีปริแตกขาดนะครับล้อหน้าเมื่อสักครู่นี้ผมพาพี่ไปดูนะจะเป็นดิสเบรกผมลืมแจ้งขออภัยนะครับในส่วนของล้อหลังเนี่ยจะมาเป็นดรัมเบรกนะครับแล้วก็ยางเนี่ยจะเป็นซีรีส์เดียวกับล้อหน้านะครับเหมือนกันเลยแม็กขอบสิบห้าเหมือนกัน ต่างกันแค่ตัวเบรกนะครับด้านหลังจะเป็นดิสเบรกแล้วก็โช้คอัพด้านหลังตรงนี้แห้งๆนะครับ โครงสร้างต่างๆด้านในก็เดิมสนิท ผมให้ดูซุ้มด้านใน นะครับหากไปตรวจพบตรวจเจอนะฮะว่ารถเนี่ยมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีนะครับผมยินดีคืนเงินเต็มจำนวนเลยนะครับ มาดูด้านท้ายกันสักนิด ไฟท้ายมาเป็นแบบหลอดไส้ฮาโลเจนนะครับไฟท้ายเป็นหลอดไส้แบบฮาโลเจนสำหรับ City นะครับ ดีไซน์ด้านท้ายก็จะตัดด้วยเส้นโครเมียมนะฮะแล้วก็แบตต่างๆนะครับ iVTEC นะฮะโลโก้ Honda แล้วก็แบตที่เป็น City เดิมโรงงานนะครับอยู่ครบแบบนี้เลย มีไล่ฝ้ามาให้นะครับด้านหลังแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สาม เดี๋ยวมาดูโครงสร้างด้านหลังกันสักนิดหนึ่งนะครับช่องเก็บของก็ อาจจะไม่ได้ไม่ได้ลึกมากไม่ได้ยาวมากนะครับแต่ว่า ความลึกลงไปตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็ใส่ของได้พอประมาณนะครับตามสไตล์ Eco Car ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานอยู่นะครับคานด้านในนะครับหัวน็อตต่างๆเนี่ยไม่มีรอยขยับเลยนะครับ โครงสร้างสวยเดิม ฝากระโปรงนะครับหัวน็อต ไม่มีรอยขันไขซีลเดิมแบบนี้นะครับ ไฟท้าย part เดิม โคอิโตะด้านขวา นะครับเดี๋ยวมาดูด้านซ้ายกันด้วยนะครับในส่วนของด้านซ้ายก็ part เดิมเช่นกันแบบนี้ มาดูหลุมยางอะไหล่กันหน่อยนะฮะด้านล่าง ยางอะไหล่มีให้นะครับชุดข้อมือมีให้ครบแล้วก็ รอยแต้มรอยปาดนี่เป็นแบบ ทางมะพร้าวตรงนี้นะครับเป็นสีเปลือกไข่เลยเดิมๆ ตรงนี้ด้านท้ายเดิมแน่นอนนะครับไม่มีโดนมา ผมรับประกันให้อยู่แล้วนะครับในเรื่องของโครงสร้างพี่ๆสบายใจได้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันดีกว่านะครับภายในที่มาเป็นเบาะหนังสีดำนะครับความสมบูรณ์เนี่ยผมให้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะสำหรับคันนี้นะครับไม่มีปริแตกขาดด้านหลัง เบาะหนังสีดำแต่ว่าข้อเสียอย่างเดียวเลยคือหัวหมอนเนี่ยมันถอดไม่ได้นะฮะหัวหมอนถอดไม่ได้ แต่ว่าสรีระนะครับในการนั่งก็เอนไปด้านหลังพอประมาณนะครับนั่งสบายแน่นอนสำหรับผู้โดยสารตอนหลังในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานด้านหลังเนี่ยก็จะไม่ได้มีอะไรมาให้นอกจากตัวช่องใส่เอกสารมาให้สองฝั่งหรือว่าเป่าจิงโจ้นั่นเองนะครับซ้ายขวาไฟเก๋งกลางมีมานะครับหนึ่งดวงแล้วก็เพดานสะอาดนะครับไม่ได้มีรอยจดรอยเจิม สำหรับพี่ๆติดตั้งคาร์ซีทนะฮะคันนี้จะไม่ได้รองรับระบบ ISOFIX มาให้สำหรับด้านหลังนะครับแต่ว่าจะมีตัว ตรงนี้ด้านบนนะฮะตรงนี้สามารถติดตั้งได้ ล็อกคาร์ซีทกับด้านบนตรงนี้ได้แต่ว่าที่ตัวเบาะจะไม่ได้มีมาให้ นะครับ อ่ะถัดมาเดี๋ยวมาดูฝั่งคนขับสักนิดหนึ่ง ดูฝั่งเสา บี กันก่อนนะครับ ประตูหลังไม่มีถอดนะครับ กลอนประตูเดิม แล้วก็สติกเกอร์ลมยางต่างๆ สวยเดิมเลยนะครับ บันไดทางขึ้นลงก็ไม่ได้มีริ้วรอยนะครับ ตรงนี้มีแค่คราบสิ่งสกปรกอย่างเดียวนะฮะ ไม่ได้มีตำหนิอะไรมา แผงประตูฝั่งคนขับนะครับ ตรงนี้จะเป็น กระจกนะครับ ไฟฟ้าสี่บาน แล้วก็ออโต้คนขับ นะครับ ระบบ central lock ต่างๆ มีมาให้ พับกระจกมองข้างไฟฟ้า ปรับเลนไฟฟ้า มีโหมดการขับขี่ที่เป็น Econ Mode มาให้ ตรงนี้ก็ช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงานได้นะครับ ถ้าเกิดใช้โหมด Econ Mode แต่มันอาจจะอืดสักนิดนึงนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ใช้งานแบบกระโชกโฮกฮากมากนักเนี่ย ผมก็แนะนำเปิดโหมดนี้ก็ช่วยได้ประมาณหนึ่งนะครับ ถ้าวิ่งทางไกลนะ แต่ว่าถ้าอยู่ในเมืองอาจจะไม่ค่อยมีผลสักเท่าไหร่นะครับ ให้ดูเบาะคู่หน้าก่อนความสมบูรณ์นะครับ อันนี้ก่อนสปานะพี่นะ ขอแจ้งก่อนรถเพิ่งเข้ามานะครับ ก่อนสปาสภาพเบาะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวหลังจากสปา สวยกว่านี้แน่นอนนะครับ เบาะเดิมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นมาบนตัวรถสักนิดนึงนะฮะ ให้พี่ๆดูก่อน หน้าตากุญแจนะครับ นี่กุญแจ กุญแจเป็นแบบ Smart Keyless นะครับ แล้วก็มีปุ่ม Start มา ผมติดเครื่องเลยนะฮะ อึ๊บ มา ผ่อน หกพันสี่ร้อย นะครับ ผมฝากเอาไว้ด้วยสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก สาม หก สอง ห้า นะครับ หรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้นะครับ เบอร์ผมสามารถ add ไลน์ได้ คันนี้เลขไมล์มาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะครับ แล้วก็ดีไซน์ม่านวัดเรือนไมล์ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับ พวงมาลัยก็มีเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเครื่องวิทยุได้นะครับ ส่วนไฟหน้ากับปัดน้ำฝนเนี่ยก็เป็นแบบ manual ไม่ใช่ออโต้นะครับ ตัววิทยุนะฮะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่จอทัชสกรีนนะครับ แต่ว่าก็รองรับการเชื่อมต่อมือถือนะ ในการรับสายวางสายอะไรต่างๆได้นะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมด ตรงนี้ก็ให้มาค่อนข้างที่จะ ครบและสำหรับการใช้งานมีพอร์ต ยู เอส บี มาให้ตรงนี้ แล้วก็สาย เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า สามารถเสียบได้นะครับ ตัวแอร์มาเป็นแบบมือหมุนแบบนี้นะครับ ปรับ ความแรงแล้วก็ปรับอุณหภูมิแอร์ต่างๆ เป็นแบบมือหมุนแบบนี้ ไม่ค่อยมีปัญหาแบบนี้ใช้งานยาวๆนะครับ ด้านล่างตรงนี้จะมี power outlet มาให้นะครับ หนึ่งพอร์ต ใส่แก้วได้สองใบตรงนี้ แล้วก็ตัวเกียร์นะครับ มาเป็นเกียร์อัตโนมัติ เบรกมือแบบก้านยกที่พักแขนไม่ได้มีมาให้นะครับ แล้วก็ภาพรวมคอนโซลด้านหน้านี่ ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ใหม่เอี่ยมเลย คันนี้เนี่ยที่ผมแจ้งว่าเป็นรถประวัติศูนย์พี่ๆคันนี้เข้าศูนย์มานี่ฮะ นี่เข้ามาล่าสุดตอนเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น โล ก็หลังจากเข้าเนี่ยวิ่งมาแค่พันโลเองนะครับ เข้าเดี๋ยวผมดูก่อนนะอ่ะ เข้าที่สาขาอุดมสุขมานะฮะก็มีเบอร์ติดต่ออะไรต่างๆก็ใครที่อยากเช็คประวัติเนี่ยคันนี้มีประวัติให้นะครับออนไลน์นะครับประวัติออนไลน์เข้าศูนย์บริการของ Honda ได้ทั่วประเทศนะครับก็จะเจอประวัติคันนี้ว่าแต่ละระยะที่คันนี้เข้าไปเนี่ยเข้าไปทำอะไรมาบ้างนะฮะก็สบายใจนะพี่ๆใคร ใครที่อยากได้รถที่มีที่มาที่ไปชัดเจนเนี่ยก็ผมแนะนำนะครับส่วนใหญ่ทุกคันที่ผมมาเอามาขายลงมาลงช่องมารีวิวเนี่ยก็จะตรวจสอบได้อยู่แล้วนะครับที่มาที่ไปของรถ นะฮะ อ่ะ มาเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับด้านหน้าเนี่ย GM6 ตัว Minor Change ผมติดเครื่องเรียบร้อยก็จะมีไฟ Daytime Running Light แบบนี้ที่ด้านหน้าก็ดูค่อนข้างที่จะทันสมัยนะฮะถ้ามีไฟ Daylight มาแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตพี่ๆเปิดฝาหน้านิดนึงนะครับเดี๋ยวมาดูหน้าตาเครื่องยนต์ แอล สิบห้า กันหน่อยนะครับ ผ่อน หกพันสี่ร้อย นะฮะผมฝากเอาไว้ด้วยสำหรับ City GM6 นะครับ หนึ่งจุดห้า รุ่น V ปี สิบเก้า นะครับ อ่าหน้าตาเครื่องยนต์นะครับ แอล สิบห้า ก็เป็นเครื่องตัวเดียวกับ Honda Jazz เลยนะครับใช้งานประหยัดน้ำมันแน่นอนแล้วก็ดูแลง่ายนะครับศูนย์บริการมีให้ทั่วประเทศอยู่แล้วสำหรับ Honda นะครับมาไล่ดูกันก่อนฝากระโปรงด้านหน้าความเดิมนะครับรูกลมต่างๆ กลมคมทุกเม็ดสติ๊กเกอร์มอกนะครับแล้วก็ชิ้นยางต่างๆนะครับสภาพสมบูรณ์นี่ นะฮะด้านหน้า หัวน็อตฝากระโปรงนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์ รูกลมต่างๆด้านนอกด้านในนะครับรอยเหรียญบาทครบแบบนี้นะฮะโครงสร้างเดิมแน่นอนแก้มไม่มีแกะ นะครับหัวน็อตไม่มีแกะ เบ้าโช้คนะครับ ไฟหน้าก็เป็น part เดิมจากโรงงานตั้งแต่ป้ายแดงนะครับก็เป็นจากสแตนเล่นะฮะ ติดเครื่องเปิดแอร์เรียบร้อยก็เครื่องยนต์เดินนิ่งเดิน smooth เดินเงียบเลยนะฮะ เดี๋ยวผมพาพี่ๆดูหัวน็อตต่างๆด้านหน้า นะครับสแตนเล่แบบนี้ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่มองหา Eco Car อยู่นะฮะแล้วก็ยิ่งเป็นสาวก Honda เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับ City นะครับ หนึ่งจุดห้า รุ่น V GM6 คันนี้ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น โล กับ rate ผ่อนอยู่ที่ หกพันสี่ร้อย ตลอดสัญญา ใครที่สนใจนะครับติดต่อมาได้เลยเบอร์ด้านล่างหรือ add ไลน์มาก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ผมเต้เพชรยนต์ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ